ແລ້ວມື້ນີ້ເຮົາກໍຢູ່ກັບພີ່ແພດ ຫຼືວ່າເອື້ອຍແພດເນາະ ເປັນเซียนพระหญิง มาเช่าพระอะไรแบบเนี้ยได้นานแค่ไหนแล้วคะ
ถ้าได้นานแค่ไหนก็อยู่ระยะเวลาแค่สองปีเองค่ะ ก็คือวันนั้นน่ะไปวัดแล้วเราอ่ะก็ด้วยบูชาหลวงปู่ศิลาอยู่แล้ว แล้วก็ห้อยเหนือดวงไป คือไม่มีความคิดที่จะมาเป็นเซียน หรือว่าไม่มีความคิดใดๆเลยค่ะ ที่จะมาขายพระ เราอ่ะก็กราบหลวงปู่แล้วเราก็พูดว่าขอให้ลูกอ่ะได้มีชีวิตที่มั่นคงกว่านี้ ส่วนตัวเคยบวชชีโกนหัวหมดเลยนะคะ เป็นสิบสิบคนแชทแตกมาเลยถามว่ามีพระหลวงปู่ศิลาไหม ในคืนนั้นหนูทำกำไรไปได้เป็นแสนๆ
ทำไมเขาถึงแบบเชื่อมั่นในเรา
หนึ่งคือโปรไฟล์ Facebook ค่ะ ที่เขาเชื่อมั่นในเรา สองคือเรามีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกับคนในวงใน อย่างถ้าเอาความจริงมาพูดสายหลวงปู่ศิลาจะถึงกันหมดนะคะ ดูผ่านภาพก็รู้แล้วค่ะ ทุกอย่างชัดเจน หรือบางทีส่งรูปของจริงมาให้นะคะ แต่พอตอนส่งส่งพระปลอม อันนี้คือพวกนี้นี่คือไม่มีความซื่อสัตย์และเป็นมิจฉาชีพโดยตรงเลยค่ะ
ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ຂໍຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງພຸດທະສອນ Channel เนาะ ແລ້ວມື້ນີ້ເຮົາກໍຢູ່ກັບພີ່ແພດ ຫຼືວ່າເອື້ອຍແພດເນາະ ເປັນเซียนพระหญิง ຍອມຮັບເລີຍວ່າຊ່ວງນີ້ຫຼວງປູ່ສິລາກຳລັງມາແຮງເລີຍ ແລ້ວກໍຊິມາໄຖ່ຖາມກັບເອື້ອຍເພິ່ນເນາະ ສະບາຍດີ สวัสดีค่ะพี่แพท
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องถามก่อนนะคะว่า เริ่มมาเป็นเซียนพระหญิงได้ยังไงคะเนี่ย
เริ่มจากเกิดประสบการณ์จากตัวเองก่อนค่ะ คือมีเหตุการณ์หลายๆอย่างนะคะที่ทำให้มาเป็นเซียนก็คือว่า
ค่ะ
เริ่มจากเหนือดวงก่อนเลยดีกว่าค่ะ ก็คือวันนั้นน่ะไปวัด แล้วเราอ่ะก็ด้วยบูชาหลวงปู่ศิลาอยู่แล้ว แล้วก็ห้อยเหนือดวงไป แต่หลังจากที่เราอ่ะลงโซเชียล ถ่ายลงโซเชียลต่างๆ ก็มีผู้คนมากมายทั้งเพื่อนฝูงอะไรต่างๆ เข้ามาสอบถามพระหลวงปู่ศิลา แต่ก่อนหน้านี้คือเราอ่ะส่วนตัวคือทำอาชีพค้าขายเสื้อผ้าออนไลน์ ต้องพูดกันตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ คือไม่มีความคิดที่จะมาเป็นเซียน หรือว่าไม่มีความคิดใดๆเลยค่ะ ที่จะมาขายพระ ต้องพูดกันตรงนี้ แต่ที่อยู่วันนั้นอ่ะเราอ่ะก็กราบหลวงปู่แล้วเราก็พูดว่าขอให้ลูกอ่ะได้มีชีวิตที่มั่นคงกว่านี้ คือส่วนตัวเคยบวชชีโกนหัวหมดเลยนะคะ อ่า มาแล้วหนึ่งพรรษาคือสามเดือน แล้วก็พูดกับหลวงปู่ว่าลูกอ่ะอยากจะบำรุงพระพุทธศาสนา หรือทำอะไรที่เป็นเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาในด้านใดก็ได้ แต่พอหลังจากวันนั้นที่กลับมาจากวัดเหมือนเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นเลยค่ะ เชื่อไหมทุกคนคะ ภายในระยะเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ย แค่เราลงรูปนะคะ คือทุกคนน่ะพร้อมที่จะเข้าคนที่ไม่รู้จักด้วยนะคะ ต้องพูดกันตรงนี้ไม่ใช่เฉพาะคนที่รู้จักนะคะ เป็นสิบสิบคนแชทแตกมาเลยถามว่ามีพระหลวงปู่ศิลาไหม อ่า เลยทำให้เราเนี่ยเป็นจุดกำเนิดว่าทำไมถึงอยากมาขายพระ และพอดีว่าเราเนี่ยก็ห้อยเหนือดวงอยู่แล้ว แล้วเราก็ได้รู้รู้จักกับคือหลายๆท่านที่ขายพระอยู่แล้ว แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสจัดหาพระให้เพื่อนฝูงและคนต่างๆที่ไม่รู้จักมากมาย ในระยะเวลาแค่คืนเดียว ยี่สิบกว่าคนค่ะ และเชื่อไหมคะทุกคนจะบอกว่าเกิดปาฏิหาริย์มาก ในคืนนั้นหนูทำกำไรไปได้เป็นแสนๆ ก็คือเป็นคำอธิษฐานที่คือขอให้เรามีอาชีพที่มั่นคงละหนึ่ง อย่างที่สองก็คือขอให้เราเนี่ยอยู่ในพระพุทธศาสนาแบบบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างไร คือไม่จำเป็นที่ต้องมาทำพระหรืออะไรอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้บอกหรืออธิษฐานอย่างว่าขอให้ทำพระหรืออะไรเลยนะคะ แต่ขอให้แบบว่ามีอาชีพที่มั่นคงอยู่ในพระพุทธศาสนาบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างไร อะไรตอบแทนพระพุทธเจ้าอย่างไรอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
สมนึกสมปรารถนา
ใช่ค่ะ ก็คือภายในวันเดียวทำกำไรไม่ได้เป็นแสน หลังจากกลับมาคืองงแบบอึ้งอึ้งกับตัวเองมากเลยอะแบบ
สุดยอดอีหลี
คือมันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเกิดขึ้นได้ในชีวิต คือในคืนเดียวนะคะยี่สิบกว่าคนเป็นแสนแสนต้องบอกอย่างนี้ค่ะ
นั่นคือจุดเริ่มต้นก่อนจะมาขายพระ แล้วหนูถามได้ไหมคะว่า
ใช่ค่ะ
หลวงปู่ศิลานี่ คือถ้าเราบูชาแล้วเราได้อะไร
เออโดยสำหรับส่วนตัวเลยนะคะ
ค่ะ
วัตถุมงคลของท่านแค่เพียงจิตระลึกถึงไม่จำเป็นต้องแพงค่ะ เริ่มแรกเนี่ยก็คือห้อยถูกๆ ตอนนั้นที่ซื้อนะคะ เหนือดวงองค์แล้วไม่ถึงหนึ่งหมื่นเลยค่ะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะ
ถูกตอนนี้ก็คือถ้าเอา standard จริงๆนะคะ อยู่ระหว่างห้าหมื่นถึงแสนกว่าบาทยันสองแสนค่ะ อันนี้คือ standard ต่ำสุดนี้ต้องมีห้าหมื่นค่ะ อืม
แล้วเรื่องปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ศิลามีอะไรบ้างคะที่แบบเราเจอมา
โอ้ถ้า ถ้าเจอมาเลยนะ เอาด้วยความจริงนะคะ เรื่องทรัพย์อาแคล้วคลาดยังไม่เจอถ้าพูดกันตรงนี้ แต่ถ้าเป็นเรื่องเงินนะคะ ไม่เคยขอแต่จะพูดเสมอว่าเหมือนวันนี้ก็ขอให้ลูกอ่ะมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือแบบมีอะไรมากกว่านี้เอาอย่างประสบการณ์เลยนะคะ ก็จะเป็นว่าขอแสนหนึ่งได้ห้าแสน
ว้าว
อ่ะลูกอ่ะจะเป็นจะต้องใช้เงินนะปู่เรากำพระเลยนี่เหรียญนี้เลย อันนี้คือเหรียญขวานฟ้านะคะอ่า
กำเหรียญแล้วอธิษฐานเลยใช่ไหมคะตอนนั้น
ใช่ค่ะ อันนี้คือเหรียญขวานฟ้าก็คือขวานฟ้าโลหะจินดามณีค่ะ ที่คุณมาร์คสร้างเนี่ยค่ะ อันนี้คือไม่หักทุนนะคะ ถวายเข้าวัดโดยตรงเลยค่ะ ที่พี่มาร์คสร้างนะคะอ่าเหรียญขวานฟ้าโลหะจินดามณี หรือว่าต้นกำเนิดของจินดามณีค่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญประสบการณ์กับตัวเองมากที่วันนั้นบอกเลยว่าปู่ขอให้ลูกหาเงินให้ได้แสนหนึ่งภายในสามวัน แต่เชื่อไหมคะ ภายในแค่สองวันไม่ถึงสามวันเงินเข้ามาห้าแสนเป็นกำไรจากการขายพระทั้งหมดค่ะ
โอ้
อันนี้คือเหรียญประสบการณ์มากค่ะอ่าสำหรับตัวเองนะคะใช่เหรียญอันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ
แล้ว
ของหลวงปู่ศิลา อันนี้ราคาที่จะอยู่ประมาณที่ห้าแสนถึงหนึ่งล้านกว่าบาทค่ะ จะเป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะคะนี่ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงสร้างแค่ห้าร้อยองค์ค่ะ
โอ
อ่าอันนี้เป็นเนื้อฝาบาท
้
อันนี้เป็นเหนือดวงนะคะ อันนี้สร้างห้าร้อยองค์ค่ะ แล้วก็อันนี้เนื้อทองแดงสร้าง หนึ่งหมื่น องค์ค่ะ อันนี้เป็นเหนือดวงนะคะ อันเหนือดวงก็เป็นเหรียญประสบการณ์กับตัวเองเหมือนกันนะคะ คือว่าซื้อ แปดพัน ขายได้ แปดหมื่น
โห
แต่ละอย่างคือเกิดปาฏิหาริย์เอาง่ายๆเลยอยู่ที่ว่าเราอ่ะเจอลูกค้าแบบไหนและคนเขาศรัทธาและรักหลวงปู่ศิลาอย่างใจจริง เพราะเป็นเหรียญประสบการณ์ที่หลายๆคนตามหาทั้งแคล้วคลาดปลอดภัยและเรียกทรัพย์เลยค่ะ จะเป็นดวงเศรษฐีก็จะเป็นองค์นี้ อันนี้คือเหรียญประสบการณ์มากเลยค่ะ เกี่ยวกับทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัย จริงๆแล้วอ่ะแทบจะแทนหลวงปู่ทวดได้เลย เอาจริงๆก็คือว่าเคารพและรักพอๆกับหลวงปู่ทวดนะคะ ถ้าอยู่ในรถนี่คือแคล้วคลาดแทบทุกคนเลยค่ะ เกิดประสบการณ์มาเยอะแล้วเกี่ยวกับอุบัติเหตุและแคล้วคลาด คือดวงเศรษฐีเนี่ยค่ะ
แล้วเหรียญต่อไปล่ะคะ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นพระศรีอริยเมตไตรนะคะ เหรียญนี้ก็คุณมาร์คสร้างเช่นเดียวกับขวานฟ้านะคะ ไม่หักปัจจัยอะไรใดๆเลยค่ะ ก็คือถวายวัดอย่างเดียวเลยค่ะ เอาเงินเข้าวัดค่ะ อ่า
เดี๋ยวนี้เขาบูชากันเท่าไหร่คะทราบ
และนี้เขาก็จะบูชากันอยู่ที่ราคา แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ อ่า
ว้าว
อันนี้จะเป็นเหรียญเนื้อเงิน ซึ่งสร้างน้อย เราต้องทำความเข้าใจนะคะ ว่าเหรียญแต่ละเหรียญของหลวงพ่อศิลาที่มีราคาแพงแต่ละรุ่น เพราะว่าเขาสร้างน้อยค่ะ เขาจำกัดการสร้างค่ะ แต่ละปีนี่ก็คืออย่างตรงๆก็คือสร้าง หนึ่งแสน เหรียญถึง สองแสน เหรียญเท่านั้น ซึ่งประชากรคนที่ต้องการมากกว่านี้ค่ะ คือมีผู้ที่เคารพและรักหลวงปู่ศิลามากกว่า สองแสน คนทั้งประเทศไทย
รวมถึงประเทศลาวด้วยนะคะ
อืม คือจริงๆ
เดี๋ยวนี้หลวงปู่ดังถึงประเทศลาวแล้วค่ะ
ใช่ คือออกไปทุกประเทศยิ่งเป็นสิงคโปร์ มาเลอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบห้อยของหลวงปู่ แต่อาจจะเป็นเหรียญรุ่นที่แตกต่างกันไป แถบนั้นใช่ไหมคะ เขาก็จะห้อยเป็นเกี่ยวกับโชคลาภ เกี่ยวกับด้านการเงินโดยเฉพาะ อย่างเงี้ยค่ะ โชคลาภด้านการเงินก็จะเป็นพวกพระปิดตารวยไม่ยั้ง อย่างงี้ค่ะ อันนี้คือพระประสบการณ์ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ว้าว
อ่า ใช่ค่ะ อันนี้คือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
อันนี้จากวัดไหนคะ
ใช่ อันนี้ก็คือจากวัดหลวงพ่อศิลาเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
อ่า นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นพระกิ่ง พระปิดตาอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือทุกอย่างอ่ะจะมีประสบการณ์ของเขาเกี่ยวกับด้านแคล้วคลาด ด้านการเงินอย่างเงี้ยแตกต่างกันไปค่ะ อืม แต่ถามว่าบูชาแล้วจะถูกจะแพงหรือราคาหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสน พุทธคุณเหมือนกันค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องห้อยแพงมากค่ะ
อืมขึ้นกับจิตใจศรัทธา
ทุกอย่าง ใช่ ขึ้นอย่างจิตใจความศรัทธาแค่เพียงจิตระลึกถึงอย่างที่หลวงปู่ศิลาท่านกล่าวไว้ค่ะ อืม
แล้วขอถามได้ไหมคะ นี่มีเนื้ออะไรบ้างคะ ทำไมมีหลายสีจังเลย
อ่า อย่างนี้ก็จะเป็นเนื้อก้นครกนะคะ ตัวนี้ก็คือเนื้อก้นครก
ฮะ อ๋อ
เนื้อก้นครกหมายความว่ามวลสารทุกมวลสารที่อยู่ก้นครกอะค่ะ อ่ะ ของ ของแต่ละเนื้อที่เขาทำเนี่ยมารวมกัน อันนี้ก็เป็นสุ่มรักปิดทอง
ค่ะ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นว่านสบู่อย่างเงี้ยค่ะ
ว่านสบู่
ใช่ค่ะ ว่านสบู่เลือดหนึ่งร้อยปี
โอ
อ่าใช่ค่ะ
้
อันนี้ก็คือเป็นตามตำราที่เขาสร้างขึ้นมา ท่าดินสะแบงอย่างเงี้ยค่ะ
ดินสะแบงนี่คืออะไรคะ
ใช่เป็น มันเป็นเหมือนท่าดินของอำเภอท่าดินสะแบงอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ใช่ แต่ละเนื้อก็จะมีความหมายแตกต่างกัน แต่ถามว่าพุทธคุณส่วนมากเหมือนกันหมดค่ะ ใช่ ส่วนมากนี่คือด้านแคล้วคลาดด้านการเงินโดยเฉพาะเลยค่ะ พระปิดตารวยไม่ยั้งนะคะ อันนี้คือใครห้อยและส่วนมากนี่ก็ด้านทรัพย์เหมือนกันค่ะ ปลดหนี้ทุกคน
นี
สม่ ดังคำล่ำลือเลยค่ะ
แล้วได้ยินมาว่าพี่แพทนี่ ขายออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะเช่าพ่ระทางออนไลน์แล้ว
ใช ค่ะ อ่า
คือทางออนไลน์นี่แบบมันก็เสี่ยงมากเนาะ
ใช่ใช่
แล้วทำอะไรทำไมเขาถึงแบบเชื่อมั่นในเรา
หนึ่งคือโปรไฟล์ เฟซบุ๊กค่ะที่เขาเชื่อมั่นในเราสองคือเรามีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกับคนในวงในอย่างถ้าเอาความจริงมาพูดสายหลวงปู่ศิลาจะถึงกันหมดนะคะก็คือรู้จักกันหมดอย่างเออเออพี่คนเนี้ยเออรู้จักเหมือนกันติดต่อมาเออเขาเขาขายพระจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็จะมีการนัดรับพระบางทีก็ไม่มีการนับก็คือจะให้ส่งไปรษณีย์โดยตรงคือจากโปรไฟล์ของเราต่อให้พระราคาหลักล้านแต่ถ้าโปรไฟล์เราดีน่าเชื่อถือได้มีเครดิตทุกสิ่งอย่างลูกค้าก็ไว้วางใจที่จะซื้อกับเราค่ะ
เป็นความเชื่อมั่นเนาะแล้วก็ปากต่อปาก
ใช่ความเชื่อมั่นใช่กับปากต่อปากใช่
ครับ แล้วก็อยากรู้ว่าเคยขายหรือว่าเคยให้ปล่อยเช่าพระเครื่องเนี่ยคือในออนไลน์น่ะสูงสุดราคาเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นเช่านะคะตอนนั้นก็จะรับเช่าอยู่ประมาณแปดแสนและปล่อยได้มากสุดประมาณหนึ่งล้านสามแสนบาท
ทำไมเขาถึงยอมแบบ
กล้าโอนเงินก่อนเลย
เออกล้าแล้วทำไม
ใช่ก็คือว่าสมมติโทรส่งรูปไปให้ลูกค้าดูลูกค้าบอกเอโอเคฉันเอารายการนี้ปุ๊บลูกค้าโอนเงินเลยแล้วฉันถึงจะเอาพระไปให้
ต้องโอนเงินก่อนใช่ไหมคะ
ก่อนใช่ค่ะโอนเงินก่อนด้วยทุกครั้งนี่มีการซื้อขายส่วนมากนะคะจะโอนเงินก่อนค่ะแล้วถึงจะเอาพระไปให้ลูกค้าส่วนน้อยนะคะที่จะรับพระแล้วก็จะโอนเงินที่หลังก็คือนอกจากจะสนิทกันจริงๆถึงจะให้ดูพระก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
มาเช่าพระอะไรแบบเนี้ยได้นานแค่ไหนแล้วคะ
โอ้โหได้นานแค่ไหนแล้วถ้าได้นานแค่ไหนก็อยู่ระยะเวลาแค่สองปีเองค่ะ
อืมสองปีนี้ก็ก็นานมากเลยนะคะ
ใช่ ไม่นานเลยถ้าเอาจริงๆใช่ค่ะแค่เกือบเกือบสองปีเองค่ะไม่นานเลยสำสำหรับคนอื่นที่เขาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เขาเป็นศิษย์หลวงปู่มากันเป็นสิบปีสิบห้าปีนานกว่าเราอีกเราต้องเคารพรุ่นพี่ใช่แบบเรายังต้องหาคำแนะนำหรือแบบจะต้องถามไถ่รุ่นพี่คนที่เข้ามาในวงการก่อนด้วยซ้ำ
ไม่นานเหรอคะ แล้วเท่าที่ฟังมานี่หลวงปู่ศิลานี่รู้สึกว่าแบบนับมื้อนับแพงขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะ
จากวันนี้ไปถึงอนาคตอีกมันจะแพงไหมคะ
ถ้าเอาในความตรงนะคะคือทุกอย่างจะแพงขึ้นเรื่อยๆเพราะตอนนี้ทางวัดมีนโยบายเปลี่ยนกฎการออกพระแล้วค่ะ
ค่ะ ยังไงคะ
คือก่อนหน้านี้ก็จะออกภายในสมมติอย่างพิธีไหว้ครูก็จะมีห้าพิมพ์พิมพ์ละ สองหมื่นห้าร้อย เหรียญอ่ะ สองหมื่นห้าพัน เหรียญก็คือตก หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ต่อต่อหนึ่งพิธีก็จะมีพิธีไหว้ครูวันเกิดหลวงปู่อย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ต่อไปเนี้ยทางวัดเปลี่ยนแล้วคือว่าทางวัดจะออกเองแค่หนึ่งพิมพ์คือหนึ่งหน้า
อือฮึ
หนึ่งแสนเหรียญคือไม่มีหลายๆพิมพ์หลายๆหน้าไม่มีหลายรุ่นคือเท่ากับหนึ่งปีอ่ะเหรียญหลวงปู่อ่ะจะออกแค่สองครั้งครั้งละแค่สองรุ่นจากตอนแรกหนึ่งปีเป็นสิบ
อืม
สิบรุ่นนะคะทำความเข้าใจกันก่อนคือสิบรุ่นนะคะสิบพิมพ์แต่ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นแค่สองพิมพ์ต่อหนึ่งปี ก็คิดเอาว่าราคาจะน่าเก็บถึงขนาดไหน และแต่ละเหรียญนะคะ คือเป็นเหรียญประสบการณ์ทั้งนั้นเลยค่ะ
คิดว่าอนาคตน่ะ หลวงปู่ศิลาเพิ่นเขาจะไปหยุดที่เท่าไหร่หรือว่าจะไปต่อได้สุดๆได้ยังไงครับ
คือเอาจริงๆอ่ะ ยังไปต่อได้อีกในความคิดส่วนตัวนะคะ มันยังมีอะไรให้พลิกหลายๆอย่าง คือโดยส่วนตัวแล้วอ่ะ เออในพระพุทธศาสนาเรากว่าจะเจอพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และว่าท่านน่ะก็มีวาระเออรู้จิตใจคนคนด้วย ซึ่งเป็นพระเกจิที่หาได้ยากค่ะ
คนที่กำลังจะเข้ามาในวงการนี้ว่ามันสามารถต่อยอดหรือว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงอ่าชีวิตการเป็นอยู่ของเราหรือว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราแบบมั่นคงได้ไหมในมุมมองของพี่
เข้าใจค่ะ เออจริงๆแล้วอะถ้าคิดจะเข้ามาในวงการนี้สิ่งที่เราต้องมีและอยู่กันต่อไปได้ยาวๆคือสัจจะและคำพูดค่ะ เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ที่เข้ามาในวงการเนี้ยพูดตรงๆนะคะ บางทีอะยังไม่มีสัจจะเลยค่ะ เออสัจจะสำคัญมากในอาชีพนี้ค่ะ และความซื่อสัตย์ถึงจะอยู่กันได้ค่ะ อย่างเช่นนะคะ สัจจะเหมือนว่า เราตกลงที่จะขายพระกันในราคานี้
อ่า
หนึ่งแสนบาท แต่พออีกสองวันปุ๊บพระราคาขึ้น
อืม
ราคาขึ้นไปเป็นอ่ะไม่ต้องอีกสองวันสมมติเนี่ยคืนนี้พระออกใช่ไหมคะพระราคาหนึ่งแสนบาท แต่ผ่านไปในพระยังไม่ส่งพระจะส่งพรุ่งนี้เช้า แต่พอตอนเที่ยงคืนราคาพระไหลขึ้น ต้องทราบก่อนนะคะว่าหลวงพ่อศิลาจะเป็นแบบนี้ ราคาไหลขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท คุณบอกว่าคุณไม่ขายแล้วคุณอยากเก็บไว้
อ๋อ
แบบนี้ไม่ได้นะคะ คือเหมือนไม่มีสัจจะในการทำงาน ใช่ค่ะ โดยส่วนตัวนะคะ เคยเจอเหตุการณ์นี้ประมาณครั้งหรือสองครั้ง และซึ่งเป็นกับเด็กรุ่นใหม่เพิ่งเข้ามาในวงการ ส่วนมากคนเก่าเขาจะไม่ทำค่ะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า คือการที่คุณจะเข้ามาอยู่ในวงการนี้สัจจะคุณต้องมี ต่อให้พระราคาจะไหลขึ้นหรืออะไร คุณต้องจบกับที่เราตกลงกันไว้เพราะว่าเราก็ไปบอกลูกค้าแล้ว
อือฮึ อืม
คือมันจะเสียหายหลายอย่างมากเลยค่ะอ่ะ และความซื่อสัตย์คืออะไรรู้ไหมคะ ส่วนตัวนะคะ จะขายแต่ของแท้ค่ะ จะมีประเภทที่ว่าส่งรูปของจริง แต่พอส่งของมาเป็นของปลอมของหลวงปู่ศิลา
เราดูกันได้ยังไงครับว่าเป็นของปลอมครับ
อ่ะเราดูกันได้ไง ดูบางทีนะคะ ดูผ่านภาพก็รู้แล้วค่ะ ทุกอย่างชัดเจน เพราะว่าพระหลวงปู่ศิลาเราต้องแจ้งก่อนนะคะ อย่างเช่นเหนือดวง เส้นเขาจะคม คมและชัด ทั้งบล็อกตัวอักษรทุกสิ่งอย่างจะคมชัดมากเลยค่ะพี่ๆ บางทีแค่ดูผ่านภาพก็ชัดเจนแล้วค่ะว่าของปลอม หรือบางทีส่งรูปของของจริงมาให้นะคะ แต่พอตอนส่งส่งพระปลอม อันนี้คือพวกนี้นี่คือไม่มีความซื่อสัตย์และเป็นมิจฉาชีพโดยตรงเลยค่ะ ก็
แสดงว่า
จะไม่มีเครดิตในอยู่ในวงการพระหลวงปู่ศิลาเลย
แสดงว่าในวงการนี้ก็มีแบบมิจฉาชีพเยอะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าที่มีมิจฉาชีพเข้ามาเยอะเพราะพระราคาสูง ทุกคนอยากจะมาตักตวงเอาแต่ผลประโยชน์ค่ะ เราต้องระวังไว้ให้ดีเลยคือมิจฉาชีพเนี่ยแหละค่ะ ความซื่อสัตย์ในการทำงานสำคัญมาก
อ๋ออันนี้
แล้วรุ่นแรกล่ะคะ เราดูยังไงคะว่าแบบของจริงกับของปลอม
อ่ะรุ่นแรกยิ่งดูง่ายมากเลยค่ะ ทุกอย่างเหมือนกันเช่นเดียวกันเลยค่ะ ทั้งบล็อกทั้งเส้นเขาทุกอย่างค่ะ อันนี้คือเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ศิลานะคะ ราคาตอนนี้จะอยู่ที่ห้าแสนบาทถึงหนึ่งล้านกว่าบาทแล้วค่ะอ่าเพราะว่าสร้างมาน้อยมากเลยค่ะ
ห้าร้อย
อืม ใช่ ห้าร้อย เหรียญ แล้วไปเป็นรวมเป็นมวลสารของพระองค์นู้นองค์นี้ก็คือสลายไปแล้วด้วย ก็คือทำให้มีไม่ถึงแล้วตอนนี้ และคนที่เขามีอยู่เขาก็เก็บไว้บูชา เพราะเป็นเหรียญรุ่นแรก
แล้วคืออยากให้พี่ฝากถึงแบบคนที่กำลังอยากจะซื้อพระเนี่ยเราต้องเช็คกันยังไงถึงจะได้ไม่โดนโกง
ใช่ หนึ่งเลยนะคะ สมมุติถ้าเราจะซื้อ ซื้อพระผ่านทางออนไลน์หรือเฟซบุ๊กใช่ไหมคะ ชื่อบัญชีธนาคารจะต้องตรงกับชื่อเฟซบุ๊กส่วนมากนะคะ คนที่เขาอยากจะขายพระ เขาจะต้องบริสุทธิ์ใจ ก็คือทุกอย่างเปิดเผยหมดไม่มีการปิดบังตัวตน อย่างดิฉันเนี่ยก็คือว่าอาจจะเป็น อ่า ชื่อเฟซบุ๊กอาจจะชื่อนามิ แต่ว่าชื่อนามสกุลบัตรประชาชน แล้วก็เลขบัญชีก็คือจะตรงกันหมดทุกสิ่งอย่าง แม้กระทั่งหน้าตาทุกอย่างจะคือจะตรงกันหมด แล้วก็คือมีเครดิตในการซื้อขายอยู่หน้าโปรไฟล์เฟซว่าเคยขายให้ใครบ้าง ขาย เออ เหรียญอันรุ่นอะไรบ้าง ทุกอย่างเนี่ยค่ะ ส่วนมากนะคะ สายในหลวงปู่ศิลาเขาจะรู้จักกัน ต่อให้ถามหาพี่ พี่รู้จักพี่คนนี้ไหม พี่คนนี้เขาจะขายพระให้หนู ถ้าอยู่ในวงการจริงๆ ส่วนมากเขาก็จะรู้จักกันค่ะ ว่าเคยมีประวัติการซื้อขายจริงๆ อืม
แล้วพี่มารู้จักร้านเฮงๆได้ไงคะ
เออ มารู้จักร้านเฮงๆได้ไงใช่ไหมคะ โอ้โฮ เออ ต้องบอกก่อนค่ะว่าเจ้าของร้านนะคะ คือเป็นผู้มีพระคุณค่ะ เอ่อ ก็คือเคยหยิบยื่นช่วยเหลือและให้โอกาสค่ะ อืม เกี่ยวกับในวงการพระเช่นเดียวกันค่ะ
แล้วพี่ขายทางหน้าเฟซบุ๊กนี่ชื่อนามิเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ชื่อนามิเลยค่ะ เอ็น เอ เว้นวรรค เอ็ม ไอ ค่ะ นามิเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ อยากได้รุ่นไหนเราจัดหาและมีให้หมดค่ะ ของแท้รับรองราคาเป็นกันเองแน่นอนค่ะ
ไม่โกง
ใช่ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็แม่นไผที่แบบบูชาหลวงปู่ศิลาอยู่นะ คอมเมนต์บอกน้องแหน่เด้อว่าเป็นองค์ใดรุ่นใดเนาะ เก็บไว้รักสมรักษา แล้วก็ไผที่แบบคิดอยากจะเก็บไว้รักษาไว้ก็แนะนำเนาะ เก็บไว้เลย เพราะว่านับมื้อนับ
ใช่ค่ะ ต่อให้เรามีหลวงพ่อศิลาห้อยไว้องค์ละร้อย องค์ละ หนึ่งพัน บาท ทุกอย่างมีคุณค่าและมีพุทธคุณหมดค่ะ จะถูกจะแพงคือพุทธคุณเหมือนกัน และราคานับวันก็มีแต่จะขึ้นค่ะ หรือไม่ก็พระเกจิที่จะมีวาระล่วงรู้จิตใจคน หรือมีอภินิหารใดๆ หรือว่าสิ่งใดๆเนี่ยหายาก แต่สำหรับหลวงปู่แล้วท่านเป็นพระปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ หายากมากเลยค่ะ ในสมัยนี้ในประเทศไทย อืม
นะพี่น้อง มื้อนี้ก็ดีใจหลายเนาะได้มาโอ้ลมกับเซียนหญิงเนาะพี่น้องเนาะ แบบเป็นเซียนพระเลย แล้วก็ไผที่แบบอยากบูชาเนาะก็สอบถามได้เนาะทาง Facebook แล้วก็มาที่ร้านเฮงๆได้เนาะพี่น้องเนาะ คือต้องยอมรับอีหลีว่าตอนนี้ดังแรงดังไปฮอดประเทศลาวเลย แล้วก็แบบออกมาแต่ละรุ่นหรือว่าบ่ว่าจะเป็น อ่า ตั้งแต่ปลักแขนบ่ หรือว่าจะเป็นเบี้ยแก้ เป็นเหรียญ เป็นพระ เป็นหยังทุกสิ่งอย่างคือแบบ ຫຼາຍຄົນພາກັນຍາດເລີຍແຫຼະ
แต่ทุกอย่างคือจะถูกจะแพงเนี่ยก็คือเราพกเก็บไว้เลยเราไม่ต้องคิดว่าเออพระหลวงปู่เออรุ่นนี้ถูกเดี๋ยวจะไม่มีพุทธคุณไม่ค่ะพุทธคุณเท่ากันหมดค่ะจะถูกจะแพง
ເປັນฝ้าย ຜູກແຂນບໍ່ ອີ່ ຫຍັງບໍ່ เนาะ
ค่ะ
ขึ้นกับศรัทธาพร้อมเนาะพี่น้อง่เนาะเชื่อมั่นเดะ
ใช ค่ะ
มา มื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ให้คำแนะนำแล้วก็ความรู้หลากหลายเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คืองามแท้กินหยังคะ
<laughs> ส่วนมากนะคะเอาจริงๆแล้วจะเป็นคนที่จะกินเจทุกวันพระเราคิดว่าเราอยู่ในอาชีพเนี้ยเราต้องทำความดีให้มากที่สุดโดยความคิดส่วนตัวนะไม่ว่าจะเป็นการถือศีลการกินเจการละเว้นเนื้อสัตว์การเข้าวัดทำบุญคือจะไม่มีการขาดตกบกพร่องเลยค่ะอืม
สัจจะสำคัญเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ใช่ ค่ะ
นับมื้อนับยิ่งขึ้น มื้อนี้ว่าราคานี้ มื้ออื่นขึ้นราคา
ใช่
มันบ่ได้
เจอแบบ ใช่ค่ะเจอมาแบบว่า
เจอเยอะบ่คะ
สองประมาณสองครั้งได้ค่ะและส่วนมากคนที่เข้ามาทำแบบนี้ก็จะเป็นเด็กรุ่นใหม่
อืม
เพิ่งเข้ามาแล้วก็อยากจะมามีผลประโยชน์ตักตวงออกไปแต่คือสัจจะสำคัญมากจริงๆค่ะในวงการนี้อืม
ฝากไว้เด้อค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ